โครงการ ชุมชนร่วมใจปลอดภัยจากดีกรี เพื่อชีวิตสันติสุข สู่ชุมชนสันติภาพ มีวัตถุประสงค์ เพื่อให้นักศึกษาเกิดกระบวนการการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ปัญหาการติดสุราที่ส่งผลกระทบต่อชุมชน เพื่อให้นักศึกษาสามารถจัดกิจกรรมในการแก้ไขปัญหาการติดสุราในชุมชน และใช้ธรรมะเข้าช่วย โดยคนในชุมชนมีส่วนร่วม และเพื่อให้นักศึกษาได้มีกระบวนการการทำงานกับชุมชนบ้านนาบอน ตำบลชัยพฤกษ์ อำเภอเมือง จังหวัดเลย ในการจัดโครงการนี้ นักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการได้ลงพื้นที่เพื่อสอบถามและสัมภาษณ์ชาวบ้านในชุมชนบ้านนาบอน ตำบลชัยพฤกษ์ อำเภอเมือง จังหวัดเลย โดยใช้แบบสอบถามและแบบสัมภาษณ์เกี่ยวกับพฤติกรรมของชาวบ้านที่มีผลต่อการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยกำหนดกรอบแนวคิด 2 ด้าน 4 หัวข้อใหญ่ และ 20 หัวข้อย่อย ผลที่ได้จากการจัดโครงการในครั้งนี้ ทำให้เห็นว่าสิ่งที่เกี่ยวข้องกับสภาพแวดล้อมด้านบรรทัดฐานทางสังคมด้านการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ส่วนมากมาจากสาเหตุชอบพบปะเพื่อนเป็นประจำ นั่นเป็นเพราะสังคมไทยในชนบท ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยเรายังนิยมพบปะกันด้วยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ปัจจัยที่มาสร้างค่านิยมนี้ก็คือ การสร้างค่านิยมที่เกิดจากหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เพราะกลุ่มผู้ที่ให้ข้อมูลทั้งหมดเป็นผู้ที่นับถือศาสนาพุทธ จึงกล่าวได้ว่าคนในชุมชนส่วนมากเป็นผู้นับถือพระพุทธศาสนา เราสามารถสร้างค่านิยมที่เกิดขึ้นนี้ในกลุ่มที่ทำให้ค่านิยมของสังคมเปลี่ยนไป
ยายจบการศึกษายายจบปใดครับจังไดครับ การศึกษาใกล้ได้จบ จบป.4แล้วยายนี่มีปัญหาด้านครอบครัวครับแบบว่าบ่เข้าใจกันหรือว่าเป็นจั่งใด
อั่น พ่อตาดื่มเหล้า
ในครอบครัวนี่ที่พักอยู่กับตานี่มี
เกี่ยวแต่มาก
มี
มากเคี้ยวเคี้ยวอยู่มาก
เวลาเห็นคนอื่นกินนี่พ่อแบบคิดอยากบ่ครับ
บ่เนาะครับเนาะ
ว่าอยู่ดีบ่จังซี่ไหมครับ ครับ
เขา